สวัสดีจ้า สวัสดี สุผู้สุคนจ้ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel ค่ะ กับช่วง แลงๆ เริ่มแลงแล้วล่ะพี่น้อง สี่โมงกว่าแล้วเนาะ กับช่วงสี่โมงกว่าจ้ะ พี่น้องเห็นนั่น อิหยังบ่เนาะพี่น้องจ๋า เพิ่นมาตัดหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมาตัดหญ้า ข้าวเพิ่นมีแต่หญ้าเพิ่นเลยตัดจ้ะพี่น้อง นะคะ เสียงเพิ่นตัดแต่มื้อเช้านี่ล่ะ เด้งอืดๆแต่มื้อเช้าว่ามันเพิ่นตัดคันแทนาซื่อๆเนาะพี่น้อง ว่าอยู่คือบ่ไปไสมาไสเที่ย เห็นเพิ่นได้ยินแต่เสียงเพิ่นตัดอยู่เนี่ยพี่น้องจ๋า แต่มื้อเช้านี่แล้วจ้ะ เพิ่นตัดหญ้าออกจากข้าวพี่น้อง เพิ่นตัดเทิงข้าวเทิงหญ้านั่นล่ะออก แล้วก็เพิ่นสิปล่อยให้ข้าวมันขึ้นบัดทีนี้พี่น้อง แต่ก็บ่รู้คือกันว่ามันจะขึ้นส่ำใดเนาะ เพราะว่าหญ้ามันหลายคักจ้ะพี่น้อง ข้าวมันบ่มีเดะเนี่ย มีแต่หญ้าเด้อจ้ะ เพิ่นเฮ็ดนาหลายทุ่งจ้ะ เพิ่นเฮ็ดนาหลายทุ่งแล้วเพิ่นนั่น ทุ่งนี้แบบเป็นทุ่งสุดท้ายที่เพิ่นมาดูแลจ้ะ เพิ่นก็บ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ตอนเพิ่นมาหว่านข้าว เพิ่นก็ไถแล้วเพิ่นก็หว่าน หว่านเอาโลดแหมจ้ะพี่น้องจ๋า บัดนี้เพิ่นตัดทางอื่นเรียบร้อยเบิดแล้ว เพิ่นก็เพิ่งได้มาดูแลทุ่งทางนี้ มี มี มีทุ่งนี้ ทุ่งนี้ล่ะบ่เห็นเพิ่นฉีดยาจ้ะพี่น้องจ๋าเนี่ย กับอันนาส่วนของฝั่งของเตยเนาะ บ่เห็น บ่ บ่ฉีดยาจ้ะ แปลงนี้เพิ่นก็บ่ฉีด อันนี้คือเพิ่นบ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าเดะเนี่ยพี่น้องจ๋าเนี่ย แต่ว่าแปลงของเตยน่ะ อ่า แปลงของเตยน่ะ ท้าวง้อเพิ่นฉีดยาฆ่าหญ้าอยู่เนาะพี่น้องปีเนี้ย ปีที่แล้วบ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าก็เป็นแบบนี้แหละจ้ะ ปีที่แล้วก็เป็นลักษณะนี้เลยพี่น้อง บ่ได้ข้าวจ้ะ บ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้ามันก็บ่ได้ข้าว เพราะหญ้ามันแรงเนาะพี่น้องทางเนี้ย ก็บ่รู้ว่าทางอื่นสิเป็นคือกันบ่จ้ะ นะคะ เพิ่นก็จะมาตัด ตัดข้าวออก ตัดทั้งข้าวทั้งหญ้าออกแหละพี่น้อง แล้วเพิ่นว่าข้าวมันสิโป่งขึ้น มาใหม่คือจั่งเตยเห็นในคลิปในหยังจั่งซี้น่ะพี่น้อง ในคลิปมันก็มีเนาะ หม้องที่เพิ่นตัดข้าวออก ตัดยอดข้าวอะ ตัดใบข้าวน่ะพี่น้อง แล้วมันก็ขึ้นมาใหม่ มันก็สิท่วมหญ้าแทน ข้าวก็สิขึ้นแทนหญ้าจั่งซี้นะพี่น้อง แต่บ่รู้ว่าหม้องนี้มันจะขึ้นบ่ เดี๋ยวรอเบิ่งติดตามผลงานกันเนาะพี่น้องเนาะว่ามันจะขึ้นบ่ ก็เห็นตั้งแต่ในคลิปเนาะพี่น้อง แถวบ้านเราก็บ่ค่อยเห็น ก็รอมาลุ้นกันว่าข้าวสิขึ้นหรือว่าหญ้าสิขึ้นคือเก่าเนาะจ้ะ มันเป็นตาได้ข้าวบ่ล่ะพี่น้อง ก็สิบ่หญ้าขึ้นคือเก่าติจ้ะ เพราะหญ้ามันหลายแหม อันเด้อพี่น้องหม้องเตยไปเก็บเอาเห็ดปวก หม้องท้าวง้อเพิ่นไปเก็บเอาเห็ดปวกจ้ะ นี่ๆๆหม้องนี้ หม้องต้นมะพร้าวน่ะจ้ะ นี่จ้ะ หม้องนี้ล่ะที่เพิ่นไปเก็บเอาเห็ดปวกจ้ะ เตยก็ไปเก็บเอานำก้นเพิ่น พี่น้อง ก็อยู่บ่ไกลจากหม้องเตยอยู่เด้อจ้ะ ส่วนนาแปลงนี้ มันก็มีแต่หญ้า เบิ่ง เบิ่งแปลงทางข้างกันพี่น้องจ๋า เห็นบ่ เห็นแปลงทางข้างกันบ่ เพิ่นเขียว โอ้ย เขียวงามคักเบิ่งดู อันเพิ่นใส่ปุ๋ยเนาะจ้ะทางนั้น แล้วบัดนี้แปลงข้างที่ อั่น น้องเขากำลังตัดอยู่นี่มันมีแต่หญ้าบัดทีนี้ ถ้ามารอลุ้นกันว่า อ่า ที่เขาตัด ตัดแบบนี้ออกไปแล้วบ่รู้ว่าข้าวมันจะขึ้นบ่ขึ้นจั่งใด เดี๋ยวเราค่อยมารอลุ้นกันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเตยจะข้ามไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดอก ว่า อั่น มันสิขึ้น ข้าวสิขึ้นแทนหญ้าหรือว่าหญ้าก็สิขึ้นมาคือเก่า เพราะว่าแถวบ้านเตยมันก็บ่ บ่เคยเห็นแบบนี้เนาะ พี่น้องบ่ค่อยเห็นแบบนี้จ้ะ ว่าที่เพิ่นตัดยอดหญ้า เอ๊ย ยอดหญ้าว่าซั้น ยอดข้าวออกจั่งซี้จ้ะ ให้พี่น้องชมผลงานบักหุ่งพ่อใหญ่มอด เลาบ่อนุญาตให้เตยตำพี่น้อง ก็รอเบิ่งว่ากินสุกแล้วมันสิหวานหรือซั่งจั่งใดเนาะ ครั้งแรกมั้งเนี่ยที่พี่มอดปลูกบักหุ่งเป็นหมากพี่น้อง ปลูกบักหุ่งแล้วบักหุ่งมันยังได้กินหมากกินหน่วยน่ะ ทุกครั้งปลูก ปลูกไม้ชนิดอื่นน่ะจะ จะงามอยู่พี่น้อง แต่ว่าปลูกบักหุ่งเนี่ยหลายรอบแล้ว เลาปลูกบ่ได้กินจักเที่ย อ่า มีต้นนี้ต้นแรกตั้งแต่เลาเบิ่งตั้งแต่อยู่นำกันมาเห็นเลาปลูกบักหุ่งมีต้นนี้ล่ะต้นแรกพี่น้องที่มันเป็นหมากให้เลา มาเบิ่งเพิ่นตัดหญ้าต่อพี่น้อง เอ้า ทำจั่งใดค่อยแดดเปรี้ยงเปรี้ยงอยู่บัดทีนี้ อืม ยืนเล็งแล้วพี่น้องเอ้ย กว่าสิแล้วเทื่อละไร่เนาะพี่น้องเนาะ ไร่ข้าว ไร่หนึ่งก็บ่แม่นไร่น้อยน้อยบัดเนี้ยเบิ่ง มันตัดแต่มื้อเช้านี่เห็นมันตัด มื้อนี้ก็สิได้ไร่หนึ่งละมั้งเบิ่งทรงน่ะ มื้ออื่นก็สิมาอีกไร่หนึ่งไปจั่งซั้นเนาะ โอ้ สั่วสิแล้วพี่น้อง มาค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งว่าวิถีชาวนาเพิ่นหลังจากที่ข้าวเพิ่นขึ้นมาแล้วหญ้ามันขึ้นหลายหลายเพิ่นแก้ปัญหากันด้วยการบ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้า เพิ่นใช้เครื่องตัดหญ้ามาตัดยอดข้าวออกลงเนาะพี่น้อง แล้วให้ยอดข้าวโป่งขึ้นมาใหม่ แตกยอดขึ้นมาใหม่ เบิ่งว่ามันจะขึ้นมางามส่ำใด จะคอยติดตามกันจ้ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะ สวัสดีจ้า